PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ 5 สถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของ 5 ลีกใหญ่ในยุโรปสำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาพูดถึงสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของ 5 ลีกใหญ่ในยุโรป โดยในคลิปนี้ทั้ง 5 ลีกใหญ่ก็คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลีกาสเปน ซีเรียอิตาลี ลีกเอิงฝรั่งเศส และบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยเริ่มต้นที่อันดับที่ 5 อลันเชียเลอร์ กองหน้าเจ้าของฉายาฮอตช็อตคือตำนานดาวยิงชาวอังกฤษที่เริ่มต้นค้าแข่งกับเซาท์แฮมป์ตัน ก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จโดยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแบล็กเบิร์นเมื่อซีซั่น 1994 ถึง 1995 เป็น trophy เมเจอร์แชมป์ใบเดียวตลอดอาชีพการค้าแข่งของเชียเลอร์ ก่อนที่สุดท้ายในปี 1996 อลันเชียเลอร์จะเลือกมาปักหลักค้าแข่งกับนิวคาสเซิลโดยค่าตัวสถิติโลกในเวลานั้นที่ราคา 15 ล้านปอนด์และตลอดระยะเวลาการค้าแข่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษของอลันเชียเลอร์ เขาได้สร้างสถิติเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกที่จำนวน 260 ประตู และต้องขอเสริมตรงนี้สักนิดหนึ่ง คือก่อนที่ลีกฟุตบอลอังกฤษจะเปลี่ยนมาเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อปี 1992 ลีกสูงสุดของอังกฤษแข่งขันกันในชื่อฟุตบอลลีกดิวิชั่น 1 ซึ่งสถิติดาวยิงสูงสุดสมัยดิวิชั่น 1 ของอังกฤษ ได้แก่จิมมี่กิฟต์ตำนานดาวยิงของทีมเชลซีและสเปอร์ ที่ซัดประตูไปทั้งหมด 357 ประตู อันดับที่ 4 ซิลวิโอ ปิโอลา ซิลวิโอ ปิโอลา คือตำนานกองหน้าชาวอิตาลี ที่ค้าแข่งในวงการลูกหนังอิตาลี ตั้งแต่ช่วงปี 1929 จนถึงปี 1954 ซึ่งก็อยู่ค้าแข่งกับหลากหลายทีมในอิตาลี ทั้งโปเวอร์เซลลี ลาซิโอ โตริโน ยูเวนตุส และโนวาร่า แต่น่าเสียดายที่ตลอดการค้าแข่งในอิตาลี ปิโอลาคว้าแชมป์ซีเรียบีไปเพียงแค่ trophy เดียวเท่านั้น ส่วนในนามทีมชาติอิตาลี ปิโอลาก็ถือเป็นแข้งนักเตะคนสำคัญ ในการพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาครองได้สำเร็จเมื่อปี 1938 ส่วนสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลในซีเรียอิตาลี ซิลวิโอ ปิโอลายิงประตูไปทั้งหมด 274 ประตู อันดับที่ 3 เดลิโอ ออนิส นี่คือตำนานกองหน้าชาวอิตาลีของสโมสรโมนาโก ที่เริ่มต้นเส้นทางการค้าแข้งในฝรั่งเศส กับสโมสรแลงเป็นทีมแรกเมื่อปี 1971 จนในปี 1973 จะได้ย้ายไปร่วมทีมโมนาโก และก็ประสบความสำเร็จกับทีม โดยการคว้าแชมป์ลีกของฝรั่งเศสเมื่อซีซั่น 1977 ถึง 1978 และสำหรับสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลในลีกเอิงที่เดลิโอ ออนิสทำเอาไว้ เขายิงประตูไปทั้งหมด 299 ประตู อันดับที่ 2 แกดมุลเลอร์ นี่คือตำนานกองหน้าจากลีกเมืองเบียร์ที่ถล่มประตูกระจุยกระจายให้กับบาเยิร์นมิวนิกและถือเป็นนักเตะเยอรมันที่ประสบความสำเร็จมากในเส้นทางการค้าแข้งหลังมุลเลอร์คว้าแชมป์มาหมดแล้วแทบทุกถ้วยโดยเฉพาะแชมป์ยูโรเปียนคัพ3สมัยติดต่อกันกับบาเยิร์นมิวนิกหรือจะเป็นในนามทีมชาติเยอรมันตะวันตกก็คว้าทั้งแชมป์ฟุตบอลโลกและแชมป์ฟุตบอลยูโรมาแล้วด้วยเช่นกันนอกจากนี้ในปี 1970 แกร์ดมุลเลอร์ยังคว้ารางวัลบัลลงดอร์มาครองได้อีกด้วยส่วนสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของบุนเดสลีกาแกร์ดมุลเลอร์ยิงประตูไปทั้งหมด 365 ประตู อันดับที่ 1 ลีโอเนล เมสซี่ตำนานกองหน้าชาวอาร์เจนตินของบาร์เซโลนารายนี้คือนักเตะที่สร้างสุดยอดสถิติเอาไว้มากมายในโลกลูกหนังรวมไปถึงสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลในลาลีกาสเปนด้วยเช่นกันลีโอเนล เมสซี่คือนักเตะที่เป็นผลผลิตจากศูนย์ฝึกลามาเซียก่อนจะก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2004 และสำหรับลีโอเนล เมสซี่ก็คว้าแชมป์ได้ทุกถ้วยที่ลงเล่นให้กับบาร์เซโลนานอกจากนี้ยังเป็นนักเตะที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์มากที่สุดที่จำนวน 6 สมัย ส่วนสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลในลาลีกาสเปนของเมสซี่เจ้าตัวยิงประตูไปทั้งหมด 472 ประตู ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ